Hola ทุกคนวันนี้อยู่ในเกม Marvel นะครับ เกมใหม่แกะกล่องทางค่ายอะไรสักอย่าง <laughs> ลืมลืมไปแล้ว เกมนี้จะเป็นเกมแนวคล้ายๆ Overwatch นะครับ
Round one. Brother, tell him I miss him.
ในตาแรกเนี่ยผมจะเล่นเป็นตัว Magik นะ
Coming in thirty seconds. Stay strong.
ตัวนี้เป็นแบบ ผมแนะนำเลยนะ ใครแบบเล่นแรกๆอ่ะ ตัวนี้เก่งมาก เก่งเวอร์อ่ะ อ๋อแต่ตัวนี้มีข้อเสียนะทุกคน ตัวนี้ต้องแบบเข้าประชิด เออ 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 หนีก่อนหนีก่อน เออ เออ นี่ เออ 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 ดันดัน
Just in time. Thanks.
หนีก่อนหนีก่อนนะ เออ ดันดันดันชาร์จชาร์จชาร์จ เออไม่โดน หนีก่อนนะ เออเออแตกหนึ่งเป็นไง เป็นไง เก่งเปล่า เออช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อน คนเก่งเขา เออ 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 ตายอย่าตายแล้ว ตายหาหาฮิวก่อนหาฮิวก่อน เกมที่สองนี้เป็นฝ่ายอะไรอะ โจมตี แต่ได้เกมแรกเนาะ เกมแรกเล่นมันมากเลยอะ
Get ready.
เหมือนแบบ คุณกำลังกินอะไรอร่อยอร่อยอยู่แล้วมีคนดึงจานข้าวคุณไป
Your chaos magic.
เซ็งมากเซ็งสุดๆเลย
Not even a tiny
ใครๆก็เซ็งอะอารมณ์แบบ เออ
I think you know quite enough
กำลังกินอร่อยเลยแบบอร่อยอร่อยสุดๆ อยู่ดีเชี่ยวไม่กินละ <laughs> อย่างเซ็ง
The battle starts in five.
ออนได้ปะออนได้ปะ ออนได้ออนได้ออนได้ ออนได้ออนได้
Sniper, right there. I got you! Okay, this feels good.
อือ อือ อือเอาดิเอาดิเอาดิ สู้ข้าไม่ได้หรอก ใครก็ได้ฮิวให้ข้าที
It seems we have a sniper in our midst.
เออ ขอบคุณโลกิ ที่สวย
Just in time. Thanks. I got you! Come have fun!
โจมตีก่อนโจมตีก่อน รู้สึกว่าเราต้องหลบเราต้องหลบเราต้องหลบเอาฮิวก่อนเอาฮิวก่อน ใจเย็นนะใจเย็นต้องเล่นแบบ
Survive this!
Come, my minion!
เอ อสวย
This war is bigger than one life.
เป็นไง
Sniper, right there.
เอื้อไม่เห็นนะ ผมต้องใส่แว่นละ ผมไม่ได้ใส่แว่น มา ใส่แว่นมาละ พอสายตาสั้นเล่นเกมก็จะลำบากลำบากหน่อยทุกคน พอไม่เห็นแล้วแม่งมองยากมาก อือสันไส้ เพื่อนฮิวให้หน่อยเพื่อน เพื่อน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 ที่ไม่ฮิวให้เลยเพื่อน จะตายแล้ว เพื่อน
My strength is back.
แป๊บนึงมาแล้ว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  เจ๊ตายแล้ว
Plasma?
โอ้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 มันแรงมากมันแรงมาก
My strength is back.
เออเออเออ เอ อ
Sniper, right there. Another one bites the dust. Come, my minion!
เออ ชาร์จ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 เอ้า ต้องการเพื่อนฮิวด่วน เออ เออ ไม่คือแบบ เล่นเล่นจะเลือดไม่มีอ่ะ แต่เล่นสนุกนะเล่นสนุก
Only sixty seconds left.
แป๊บแป๊บนะเราอ้อมหน่อย นี่ฝั่งเราโจมตีดิเรายังไม่ไปไหนเลย นี่ยึดให้ได้ก่อน อีกไม่กี่นาทีเอง Black Widow ก่อนขอ Black Widow มันไส้มันละ เออ ฟังไม่ได้วะ
You have under my...
เออเออ เออเออเอาดิเอาดิเออเออเอาดิ เออเอาดิกุ๊บ
There they are.
เออเอาดิเออ เก็บหมดว่ะเก็บหมด
Help get that vehicle to its destination.
เอาดิตึงว่ะตึงว่ะโคตรโชว์ตึงอ่ะ อย่างตึงอย่างเก่าโคตรพลิกเกม เป็นไง คนเจ๋งเขาเล่นกันอย่างนี้เว้ย โคตรตึงแน่ติแล้วตึงเข้าให้เป็นก็พอนะ เพื่อน
That one hurts.
มึงเป็นซับนะ เป็นซับนะเพื่อนเอ้ามีใครเข็นมาเหรอ เข็นมาก่อนเข็นมาก่อน
This feels good. Survive this!
อือ
Mind the exploding plasma!
อืออือ อืออืออือแตกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหน
That's
อีกหนึ่งอีก หนึ่ง
What do I do for an encore?
ใครดัน อ่ะใครดันยังไม่ใครดันอีกเหรอ
I usually like the underground scene, but now I'm not so sure.
คือเป็น ไงเป็นไงเขาเรียกว่า เล่นเน้นจังหวะ โอ้เปิดแล้วเปิดแล้ว
The vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
มาละเปิดปุ๊บไม่ไงนี่เลย หลบก่อนหลบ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 เพราะว่า เออ เออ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 เอาอะไรวะ เพื่อนไม่เอาอย่างนี้ดิไม่เอาไม่เอา เฮ้ยรอดว่ะ เอ อ
This war is bigger than one life.
เออ เออ เออเอาไงอะ ไอ้โดนลัดน่าเกลียดเวนอม จะทำอย่างนี้ดิ ก็ใจร้ายอ่ะ โอ้จะตายจะตาย นี่คือสภาพของคนที่ กดมันเกินนะครับยืนรอเลือด
My strength is back.
มันจัดมันกัดตอนนี้มันมาก ตอนนี้ต้องชนะแหละ ดันดันดันเพื่อนดันดันดันก่อน
That's it! Don't let anything stand in your way.
ดันดันดัน ดันดันดัน
Need some help.
เออเออ เอื้อ มันจัด <laughs> มันจัดลืมดูเลย
Powering up.
คือแบบนึกว่าจะได้นะ พลาดไปหน่อย
Have Soul Sword will travel.
ติดเล่นติดเล่นไปติดเล่นเล่นมันจัดเมื่อกี้ตอนนี้เล่นมันว่ะ
Get that vehicle moving again!
เอาเว้ยเอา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 ให้ช็อตเยอะอยู่ มันตีมาแล้ว อ่า
Survive this! My soul is stubborn.
ไม่ไม่ไม่ฟอร์มอย่าตกสินายฟอร์มอย่าตก ฟอร์มเราจะไม่ตกนะครับ รู้สึกว่าฟอร์มตกฟอร์มตก อุ้ยเพื่อนนำไปไกลแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามเพื่อนไปตามเพื่อน เพื่อนดันเพื่อนดัน
There they are.
Let's go อะไรอะใครอยู่ตรงนั้น
This is your big chance!
ก็ไม่เห็นมีนี่ อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง
It's spider time!
เอื้อมันจะตายเลยทุกคน บวกนะ
thirty seconds.
อื้ออื้อ อื้อ อื้อเพื่อน ขอหน่อย ฮิวฮิวก่อนขอฮิวก่อน ฮิวหน่อยฮิวหน่อย ขอฮิวได้ไหม เออเออเออ โอเคขอบใจน้องหลาม ดันเออดันดันไปหน่อยดันดันไปก่อน เฮ้ย โอ้ย
Expect to win them all.
ทันหน่อยก็ไม่ได้ ใจ วันนี้เราขอจบกันแค่นี้ดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันวันหลัง วันนี้ขอไปพักก่อนแล้วบ๊ายบายรู้สึกว่าวันนี้น่าจะ อิ่มตัวแล้ว